สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็น Structured Data สำหรับคำถามที่พบบ่อย ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ Google นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบให้ดูนะฮะ ก็ให้ทำการกดทดสอบโค้ดนะฮะสำหรับสมาร์ทโฟนนะฮะ รออีกประมาณ 2-3 นาทีนะฮะ แต่ใช้ดูตัวอย่าง จากโค้ดเมื่อกี้นะฮะ ก็ตรงที่แจ้งว่าตรวจสอบ Structured Data คำถามที่พบบ่อย ก็จะมีหนึ่งรายการนะฮะ คลิกเข้ามาดู รายชื่อรายการที่ไม่มีชื่อนะฮะ ก็จะพบว่ามีไทยเป็น FAQPage นะฮะ ก็จะมีคำถามคำตอบนะฮะ จากนั้นก็กดดูตัวอย่างผลการค้นหาใน Google นะฮะ ส่วนที่แสดง FAQ ก็จะมี 2 คำถามนะฮะ ส่วนนี้คือเราสามารถที่จะปรับใช้กับเว็บไซต์ของเราได้